านอะไรต่างๆ มาเยอะแยะมากมายแล้วเราก็ อยากฟังเชื่อว่าบอสก็อยากฟัง และ มะเดี่ยวเองก็เชื่อว่าสิ่งที่ผ่านมา จากการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น นั่นก็คือการที่เราทำวง ซีซั่น2ที่มันเติบโตขนาดนี้ จากอย่างที่บอกนะคะ จากที่เรามีสมาชิกรวมกัน 40 กว่าคนนะคะ เวทีเครื่องเสียงเองเรายังไม่เป็นรูปเป็นร่างในซีซั่นแรกจนจวบวันนี้นะคะเป็นโตเกียวซีซั่น2ที่มีสมาชิกใหม่เพิ่มมากขึ้น และยังมีสมาชิกที่อยู่กับเราจนมาถึงทุกวันนี้นะคะ อย่างที่เดี๋ยวบอกนะคะว่าบางคนก็ อยู่มาปีหนึ่งปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วบางคนก็เพิ่งก้าวเข้าสู่คำว่าค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกอย่างเป็นทางการ ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกัน ได้มีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็เป็นบรรยากาศใหม่ๆ ซึ่งก็ต้องบอกว่าแต่ก่อนนะเรา มีความ ใกล้ชิดกันมากกว่านี้ เรามีกิจกรรมที่ไปไหนมาไหนไปเล่นไปทำกิจกรรมได้รู้จักกันมากกว่านี้ แต่ วันนี้ปีนี้เนาะมันเป็นการรู้จักกันผ่านการทำงาน มันเป็นการรู้จักกันผ่านงานที่ออกไปให้เห็นตั้งแต่วันซ้อมวันแรกจนถึงวันนี้และกำลังจะเกิดขึ้นอีกจนกว่าจะจบฤดูกาลนี้ วันนี้บอสก็เลยบอกมะเดี่ยวนะคะว่าอยากฟังความรู้สึก อยากสะท้อนความรู้สึก ของสมาชิกของเราว่า วันนี้มีตรงไหนมี ความประทับใจ ไหนที่ อยากบอกกับ ผู้ชายคนนี้ค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เอาเป็นตัวแทนเนาะเอาเป็น อาจารย์นักดนตรีแล้วกันนะคะ ก่อนเลยนะคะ อาจารย์สะดวกเป็น อาจารย์ตุลนะคะ สะดวกไหมคะ เรียนเชิญค่ะ
หัวหน้าทีม ที่หลังๆมาก็เปิดเทอมแล้วนะฮะ ออกแล้วบอกครับ ใครขึ้นแทน
ความรู้สึกที่ได้ร่วมงานกับบอสนะครับ ถ้าถามว่า ความในใจมันเกินคำบรรยายไหมครับ เพราะว่าเราก็อยู่กันแบบ แต่ก่อนก็เป็นพี่เป็นน้อง แต่คราวนี้ บอสก็คือบอส เราก็ คือพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด จะไม่มองตัวเองว่า เป็นคนอื่น แต่จะพยายามมองคือพยายามมองตัวเองให้เป็นครอบครัวเพื่อที่จะพัฒนาค่ายเพลงนี้ ไป ให้ถึงที่สุด ไม่มีคำว่าจะดีแค่ไหน แต่ก็คือทำเต็มที่ให้มากที่สุด ครับ ก็ ไม่มีความรู้สึกใดๆมากกว่าคำว่า รักทั้งในตัวบอสแล้วก็ในตัวค่ายครับ ครอบครัวครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ตุลนะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณอาจารย์ตุลนะคะ
มา เวลาเราน้อยเนาะ
อยากฟังแดนเซอร์หน่อยแดนเซอร์นะคะบางท่านก็อยู่กับเรามานานบางท่านก็เพิ่งเข้ามานะคะขอตัวแทนแดนเซอร์หนึ่งท่านค่ะ เชิญค่ะ
ก็ตลอดระยะเวลาที่อยู่ที่นี่นะครับ เชื่อว่าไม่ว่าจะทุกคนที่เพิ่งเข้ามาอยู่หรือว่า เพิ่งเข้ามาอยู่ด้วยกันตั้งแต่แรก ครับ คือ เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะมาก มีหลายเรื่องที่บางทีเราก็อาจจะไม่ได้ถูกใจกันไปซะ100%แต่ว่าถ้าในทุกๆ ครั้งที่มาพูดถึง บอสอะไรเงี้ย คือต้องบอกว่าทุกวันเนี้ยเรามีได้ก็เพราะบอสจริงๆนะครับผม อยากจะขอขอบพระคุณบอสมากๆครับ ที่ให้โอกาสตรงนี้กับพวกเรานะครับ ไม่มากก็น้อย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นซีซั่น1ซีซั่น2หรือซีซั่น3ปัญหาอะไรที่มันจะอยู่ข้างหน้าเรา หรือว่ามันเป็นอุปสรรคสำหรับเรากีตาร์เชื่อว่าถ้าเราเดินทางมาถึงขนาดนี้ได้ ปีที่10เราก็ผ่านไปได้ด้วยกันครับ ครับ <laughs> ประมาณนี้ครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่กีตาร์ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับ
นักร้องค่ะศิลปินนักร้อง สักหนึ่งท่าน เชิญค่ะ ตัวแทนนะคะจากเหล่าศิลปินนะคะ
ก่อนอื่นเลยนะครับก็ อยากให้ สมาชิกทุกคนนะครับรักบอสให้มากๆเพราะว่าผู้ชายคนนี้ ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับตั้งแต่วันแรกนะครับที่ก่อตั้งค่ายมานะครับ บอสจะพูดอยู่เสมอว่า เฮาอยู่ส่ำนี้ล่ะมันจะค่อยบ่เมื่อย เฮาบ่ต้องบืนดอก แต่ด้วยความที่แบบว่า ลูกๆผู้นั้นกับมานํผู้นี้กับมานํ เปิดออดิชั่นแดนเซอร์ นักร้องศิลปิน ทุกคนก็เข้ามาครับ พอสมาชิกเราเยอะ ก็จังคอยเห็นเป็นวงใหญ่ พอทำวงใหญ่ขึ้นมาปุ๊บ การปกครองคนจากมีอยู่4-5 คน ก็ต้องดูแลคนเป็นร้อยคนนะครับบางสิ่งบางอย่างบอสอาจจะดูแลไม่ทั่วถึงนะครับก็อาจสิมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับแต่ว่าเชื่อเสมอว่าผู้ชายคนนี้นะครับรักทุกคน เพราะว่าสิเป็นตำแหน่งใดก็ตามนะครับว่ามี ลูกรักลูกสั่งนะครับอยากให้ทุกคนนะครับรักบอสแล้วก็ทุ่มเทงานนะครับอย่าหน่อยใจบอสอย่าพากัน เนียนทาบอสนะครับผู้ชายคนนี้ เชื่อว่า ทำทุกอย่างเพื่อพวกเราทุกคนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครูชินจังค่ะ อีกหนึ่งท่านนะคะเป็นตัวแทนของทีมเบื้องหลังขอเชิญแม่คิงค่ะ แม่คิง น่าจะอยู่มาตั้งแต่ เป็นตัวแทนของทีมเบื้องหลังค่ะแม่ค่ะสุดท้ายแล้ว
สวัสดีบอสนะคะ แล้วก็สวัสดี FC ที่รับชมอยู่ทางบ้าน แล้วก็ ลูกๆที่นั่งอยู่ปาร์ตี้ในปีนี้ เพราะว่าปีที่แล้วแม่คิงไม่ได้มานะคะ จะบอกว่า ทุกคนที่มาอยู่ในครอบครัวโตเกียวมิวสิคตอนนี้คือ สุดยอดแล้วนะคะ เราอยู่ในวันที่ บอส นั่งรถทัวร์ ไปงาน แล้วก็ ต้องวิ่งงานตลอดนู่นนี่นั่นนะคะ คือทุกคนที่มาอยู่ตรงนี้คือจะบอกว่า ให้ happy และมีความสุขนะคะ เราทุกคนที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นทุกฝ่าย นะคะ เรา มีความแบบ เต็มที่ กับเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ แล้วก็บอสเองบอสเหนื่อยมาก การที่บอสจะไปวิ่งงานหลายๆอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไปคอนเสิร์ต การไปไลฟ์สด จริงๆคือไม่ไปก็ได้ แต่ว่า ก็คือเพื่อ อยากให้มีอยากให้ได้อยากให้เป็น นะคะ แม่เองและก็ทีมงานเบื้องหลังอาจจะไม่ได้มีแบบว่ามาคุกคีกับพวกเราทุกคน แต่ว่าเราก็คือเป็นครอบครัวเป็นส่วนหนึ่งที่ ก่อตั้งและก็แบบว่า อยากจะให้โตเกียวมิวสิคเจริญและก็ปังๆและก็แบบว่า อยู่กับ พวกเราไปตลอดนะคะทุกวันแล้วทุกคนคือครอบครัวเดียวกันที่มาวันนี้อยากให้ทุกคนคือ เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและก็รักเขาและก็ทำเพื่อเขาทำเพื่อตัวเรานะคะ ทุกคนคือทำเพื่อเขาก็คือทำเต็มที่ทำด้วยความเต็มใจ และซื่อสัตย์แค่นั้นพอนะคะแม่ขอตรงนี้นะคะ ขอบคุณบอสนะคะ
ขอบคุณแม่คิงค่ะ ขออนุญาตขออีกท่านหนึ่ง เป็น ผู้ที่อาวุโสที่สุดในวงที่เดินทางไปกับเรานะคะ แม่ดอกรักนะคะ เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ เป็นแม่พญาเป็นแม่อิหลีของลูกๆนะคะ รวมไปถึงปีนี้เป็นปีแรกด้วยที่แม่ได้เข้ามาอยู่ในอ้อมกอดของโตเกียวมิวสิคอยากฟังความรู้สึกแม่นะคะ
ก็สวัสดีลูกๆทุกคนนะคะ วันนี้ดีใจที่แม่ได้มาร่วมกิจกรรมเป็นปีแรกตื่นเต้นมาก อยากได้ท่อง <laughs> และที่สำคัญนะคะ ในฐานะที่แม่มีประสบการณ์มากมายที่อยู่ในวงการบันเทิง แม่ก้าวเข้ามาอยู่วงโตเกียวมิวสิคแม่มีความรู้สึกว่าลูกๆเป็นวงที่อบอุ่นที่สุดก็ว่าได้ แล้วก็ในความรู้สึกของแม่ก็คือลูกๆอาจจะมีนิดๆหน่อยๆกันแต่ ไม่ถึงกับว่ามีอิจฉาริษยามีโน่นมีนี่มีเบ๊ปากเบ๊นั่นเบ๊นี่ใส่กันไม่มี อันนี้คือความสามัคคีของเราทำให้เราเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าไปเรื่อยๆและที่สำคัญเรามีผู้นำที่ดีมีจิตใจที่ดีแล้วก็ขยัน ทำเป็นแบบอย่างให้กับพวกเราสำหรับแม่ มาเพื่อให้ลูกๆได้ปรึกษามาเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกๆแม่เป็นส่วนประกอบส่วนหนึ่งของทีมงานโตเกียวและก็หนึ่งในครอบครัวของโตเกียวมิวสิกฉะนั้นแล้วแม่อยากฝากทุกคนนะคะให้ดูแลกันรักกันแบบนี้ตลอดไป แม่เห็นทีไรนี่แม่นั่งแบบน้ำตาไหลเลยนะ แม่บอกเลยว่า ความอบอุ่นที่ผู้ชายคนนี้ ให้กับพวกเรา ไม่ว่าวันไหนแม่เห็นลูกๆมีความสุขเห็นการแสดงของเราแบบ ผ่านไปแบบ สนุกสนานแล้วก็สมบูรณ์แบบ แม่ดีใจและก็แม่แอบนั่งยิ้ม ให้กับทุกคน ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยลูกเก่งทุกคนเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ เชิญบอสค่ะสุดท้าย
ครับก็อันดับแรกก็ต้องขอบคุณทุกคนก่อนนะครับขอบคุณในการทำงานตั้งแต่เปิดวงเรามาก็ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่2ปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีถ้าทำเป็นวงอย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นปีแรกแต่เราใช้คำว่าปีที่2เฉยๆแต่ปีนี้นะครับผมค่อนข้างที่จะเป็นปีที่หลากหลายมากขึ้นทั้งคนทั้งแผนกทั้งบุคลากรนะครับซึ่ง ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ทุกคนมาเจอกันใหม่หมดเลยอาจจะมีคนที่ ไม่พึงพอใจกันบ้าง ผิดใจกันบ้างอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะแต่ก็อยากฝากไว้ว่าเราอยู่ด้วยกันเราก็ต้องรักกันเนาะถึงรักกันไม่ได้ก็อย่าเกลียดกันเถอะมาอยู่ด้วยกันที่นี่บ้านหลังนี้ ไม่ต้องแปลว่าต้องไป รักกันกลืนกันกินกันแต่ขอให้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขมาทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องแข่งกับใครนะครับในวงของเราแข่งกับตัวเองก็พอชนะใจตัวเองคือที่สุดแล้วแต่ละปีแต่ละสัปดาห์มันจะมีช่วงเวลาของชีวิตของเรา การมีซีนการเด่นการดังมันอยู่ที่ตัวเราเป็นหลักด้วยต่อให้ทางวงเสิร์ฟโชว์มากแค่ไหนถ้าโชว์คุณไม่ mass มันก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว มันเป็นที่อยู่กับช่วงเวลาของตัวเองจริงๆอะไรอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วอยากให้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ตอบแทนแฟนคลับเรามีกำไรเรามีทุนเราหนากว่าเพื่อนคือวงเรามีทุนที่แฟนคลับหนาแน่น โซเชียลพลังเราไปที่ไหนมันมีอยู่หรอวงไหนขายกลุ่มปิด 2,000 3,000 ขายอะไรก็มีแต่คนมาซื้อไลฟ์สดขึ้นมาบ้านฮักมันน้อยมากเพราะวงเราขนาดไซส์พอดีที่จะให้ FC มองเห็น ถ้าเรามีทีมงาน250ชีวิตหรือ300ชีวิตมันคงไม่เป็นแบบนี้ที่เราเป็นอยู่แต่เราเป็นอย่างนี้คือแฟนคลับเราอะตั้งแต่ไหนแต่ไรคือน่ารักมากคือวันนี้ 5,000 กว่าคนที่ซื้อบัตรเข้ามาดู support ในวันปีใหม่ ขนาดอย่างไม่มีคนซื้อก็ยังเป็นพัน 2,000 มาลัยศิลปินคล้องทุกวันอันนี้คือบอสอุ่นใจมากๆแดนเซอร์บางคนก็มีบ้างมีบ้างเนาะแต่บางคนที่มีก็ดีใจด้วยในการแบบทั้งได้ค่าตัวอยู่แล้วแล้วก็ได้มาลัยได้เงินจากโซเชียลได้เงินจากแม่ฮักพ่อฮักแต่อย่าลืมที่สำคัญนะครับผมเราได้แล้วเราอย่าลืมอย่าลืมสิ่งที่เราเคยเป็นมาก่อนนะครับ ทั้งคนไป เก่าไปใหม่ก็มาเป็นเรื่องปกติของวงดนตรี ถ้าเราคิดว่าเราอิ่มตัวแล้วการที่เราจะย่างก้าวออกไปมันเป็นเรื่องไม่ผิด แต่ขอให้เราก้าวให้อย่างถูก ก้าวให้ถูกทางแค่นั้นเราจะไปได้สวยงาม การเจริญเติบโตของคนในบุคลากรแดนเซอร์ปีนี้ปีหน้าอาจจะไม่ได้อยู่ก็ได้เป็นเรื่องปกติเพราะมันเป็นโลกของการหมุนเวียนอยู่แล้วนักร้องเหมือนกันใครจะไปรู้ไปอยู่อีกค่ายหนึ่งอาจจะดังกว่านี้ก็ได้มันก็ไม่รู้เนาะแต่ว่าตอนนี้เรารู้อยู่ว่าเราทำอะไรหน้าที่ของเราคือเราเป็นนักร้องเราเป็นแดนเซอร์เราเป็น costume นี่คือหน้าที่ของเราจังหวะมันจะอยู่กับที่ตัวเราเองว่าเราขยันหมั่นเพียร หาสิ่งใหม่ๆเข้ามาให้กับตัวเราเองหรือไม่ ถ้าเราตื่นมาเรารู้จักเรียนรู้ว่ายุคนี้เขาดังอะไรกัน เขาเด่นอะไรบนโซเชียลแต่ถ้าเรายังมัวหมกมุ่นอยู่กับตัวเราเองแค่นั้นเราจะไม่รู้จักโลกใบนี้โลกของการพัฒนาของโซเชียลถ้าบ่ท่านคนอ่ะบ่ได้เลย เนาะปีนี้ผลงานมันอยู่ที่ เขาเรียกว่าอะไรอยู่ที่การแสดงของแต่ละคนจริงๆไม่สามารถบอกได้ว่าใครเลิศไม่เลิศเพราะว่าจะได้ยินเองใครออกไปแล้วการตอบรับหน้าเวทีเป็นโจทย์เป็นคำตอบโจทย์ของเราคือ โจทย์ของเราเนาะคือเราเป็นนักร้องนักแสดงแดนเซอร์นี่โจทย์เราคือทำอย่างไรให้ออกไปให้ตัวเองเด่นที่สุดสว่างที่สุด นี่คือนักร้องนักแสดง พอนี่คือโจทย์เราคำตอบปุ๊บออกไปปุ๊บเหยียบเวทีปุ๊บ ถ้าเงียบนั่นคือคำตอบถ้ามีคนสนใจนั่นก็คือคำตอบมันมีอยู่แค่สองคำอย่างนี้ถามกับตอบเนาะเพราะแล้วก็อยากให้รักกันปองดองกันรักกันไม่ได้ไม่ต้องเกลียดกันมันเป็นเรื่องของปกติของคนอยู่ร่วมกันจะไม่บังคับใครให้รักกันแต่ให้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขหน้าที่ของตัวเอง เป็นฝักเป็นฝ่ายก็ไม่อยากให้แบ่งนะเพราะสุดท้ายแล้ว ทุกคนก็ต้องทำเพื่อตัวเองปากท้องตัวเองที่นี่มาที่นี่มาเพื่อใครต้องคิดดีนะเพื่อตัวเองนะอันดับแรกอันดับสองเพื่อส่วนรวมเราอยู่ด้วยกัน เนาะเพราะฉะนั้นแล้ว support ซึ่งกันและกันไม่อิจฉากันอยู่ด้วยกันยาวๆบางคนอยู่ตั้งแต่ค่ายเริ่มบางคนเพิ่งมาอยู่ก็ขยายหมั่นเพียรก็มีเงินเก็บเยอะ นะครับแต่ที่เนี่ยค่ายโตเกียวมิวสิกบอกเลยว่าไม่มีวันที่แฟนคลับจะทิ้งถ้าเราอยู่ตรงนี้เรามีแสงเรามีซีนเรามีฐานแฟนคลับที่เป็นต้นทุนแต่ผลงานเราต้องยอมรับว่าเราเพิ่งเป็นปีแรกที่ทำวงดนตรีแต่อย่าลืมนะว่าโชว์เราก็ไม่ได้น้อยหน้าใครที่มันออกไปบนโซเชียล แต่สิ่งที่เราต้องทำคือเอาตัวเองให้อยู่กับตัวเองให้ได้และให้ทันโลกทันสถานการณ์ทันสมัย เพราะจริงๆแล้วผลงานก็ได้แต่ถ้าเกิดโซเชียลไม่ได้ก็พักผ่อนเหมือนกันในยุคนี้ นะครับก็อันนี้คือขอบคุณทุกแผนกเลยจริงๆไม่ว่าจะเป็นแผนกไหนเนาะนักแสดงเบื้องหลังเบื้องหน้า ในวันนี้จริงๆเลยแล้วก็ขอบคุณ FC ที่ดูอยู่เป็นหลักถ้าเราเก่งเราเลิศเราดีแต่ไม่มีแฟนคลับเราก็พักผ่อนเหมือนเดิมเนาะเก่งให้ดีเก่งให้ตายไม่มีคนสนับสนุนก็คือไม่ได้แต่ถ้าเราไม่เก่งเลยเราอ่อนมากเราด้อยมากแต่เรามีคนสนับสนุนน่ะเราอยู่ได้เรื่อยๆ นะครับ บางคนรู้ตัวว่าเสียงไม่ดีแต่มีอะไรมาทดแทน ยกตัวอย่างมันบอสบิ๊กนี่เสียงก็ไม่ดีบางวันก็ไม่มีเสียงบางวันก็เสียงแหบทำงานเยอะแต่ก็หาลูกเล่นอื่นมากลบตัวเองให้มันลืมคำว่าเสียงไม่ดีเขาหน้าตาบ่ดีเขาก็เอาอื่นมาแทรกแต่ถ้าเกิดเขายังอายอยู่ในการที่จะทำ มันก็ได้เท่าที่ได้ คนเหมาะจะได้ถึงจะได้ คนพ่อสีใดจังใดเด้อคนพ่อสีดังเพิ่นจังดังเพราะแล้ววันนี้เรายังไม่ดังอะไรไม่เด่นอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ อันนี้ก็ขอบคุณด้วยแล้วก็เราจะมีงานอีกเยอะเลยอันนี้เราเปิดวงแค่2 เดือนแต่บางคนฟังเนี่ยอาจจะชินนะเพราะอยู่บางปี2 ปีแต่บางคนเพิ่งเริ่มงานการเหนื่อยงานเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าอันนี้เพิ่งเปิดวงมาได้แค่2 เดือนนะตุลาพฤศจิกาธันวายังไม่ถึงครึ่งทางของการบุกบนโลกของการเดินสาย อันนี้คือ บอกตรงๆว่ามันเป็นแค่100เราเพิ่งทำไปแค่20เนาะมันเหลืออีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นแล้ว ให้หายใจเข้าลึกๆเวลาเหนื่อย ก่อนที่จะพูดก่อนที่จะลั่นวาจาก่อนที่จะทำเวลาเราเหนื่อยง่ายๆเลยแก้เหนื่อยคือหายใจเข้าลึกๆลองดูก่อนมันจะดีขึ้นนะครับก็อย่างไงก็อยากให้อย่าลืมแฟนคลับอย่าลืมรักตัวเองรักษาเนื้อรักษาตัวเครื่องดื่มอะไรที่มันดื่มแล้วทำลายร่างกายก็พอประมาณเนาะเสียงเราเป็นนักร้องเราใช้เสียงแดนเซอร์เราเป็นนักแดนเซอร์เราใช้ขาเราใช้พลังเราต้องรักษาตัวเองที่ตัวเองได้ใช้งานตลอดไป ผมก็ในฐานะบอสบิ๊กเพื่อนฟินแลนด์ปีนี้อายุไม่เยอะอายุ25 ปีว่าที่นี่มีอายุน้อยกว่ามีอายุมากกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันวันนี้ผมเป็นผู้ใหญ่ฟินแลนด์ก็อยากให้ทุกคนได้สิ่งที่ตัวเองอยากได้ อยากให้ทุกคนสมหวังแล้วก็แข็งแรงเนาะมีอะไรเข้ามาปรึกษาบอสหลังบ้านได้เลยไม่สบายใจเรื่องอะไรคุยกับบอสได้อย่าไปคิดเองเออเองเพราะว่าผมก็คอย support พวกคุณทุกคนอยู่แล้วโดยเสมอมาถ้าเป็นโตเกียวมิวสิกผมไม่ทิ้งถ้าเป็นคำว่าโตเกียวมิวสิกไม่มีคำว่าลำบาก แต่มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเป็นเรื่องปกติเนาะคนแปลว่าอุปสรรคคนแปลว่าต้องสู้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีอะไรคุยกับบอสคุยกับทีมเบื้องหลังเลยถ้ามีปัญหาเรื่องการทำงานแต่เรื่องดื่มก็ฝากด้วยเพราะหลายๆคนมีปัญหาเรื่องการทำงานเพราะดื่มจริงๆเลย ถ้าไม่ดื่มยังไงก็ไม่พังงานเราแต่ถ้าเราดื่มนะบอกไว้ก่อนมันเป็นตัวนำของการพังงานนะครับดื่มได้ถ้าดื่มแล้วมันดีมันเลิศ จะให้รางวัลการดื่มแต่ถ้าเกิดดื่มแล้วมันไม่ดีก็ต้องโดนตำหนิต้องโดนพักงานบ้างต้องโดน ตามกฎกติกาบ้างนะครับผมทั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนสู้ในปี 2026 แข็งแรงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองแฟนคลับเยอะๆผลงานดังๆออกอะไรมาก็ให้คนชื่นชอบนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับบอสบิ๊กค่ะ